ให้พลังงานบวกๆกับเพื่อนๆนะคะ ขอส่งออกมานะคะ ดูสิคะ กลางเดือนนี้จะถึงปลายเดือนจะเป็นยังไงนะคะชีวิต แต่ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีชีวิตที่ดีๆกันนะคะ ยายอายก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนมีพลังงานบวกๆเข้าไว้นะคะ และชีวิตก็จะดีนะคะ โอ้ใบนี้อยากจะออกจังเลย เอาออกซะเลยนะคะ ไปเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดู โอ้ จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ The Moon The World บางคนงานยุ่งมากนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ มีไพ่10เหรียญขึ้นมา นี่ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูที่ AI เปิดไพ่วันนี้นะคะ มีการเฉลิมฉลองนะคะ อันนี้คือ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีปัญหาชีวิตครอบครัวนะคะ แต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเพียงแต่ว่าให้เราทำจิตใจให้สบายนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆก็กำลังรอเราอยู่ข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าถ้วยจะล้มไปแล้ว3แต่ก็ยังเหลืออีก2นะคะ ตรงนี้ก็คือให้เราอยู่กับโลกอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อย่าไปซีเรียสมากกับชีวิตนะคะ บางคนจะมีงานที่ยุ่งกันมากนะคะ ถึงขนาดจะมีการที่แต่อาจจะมีการแข่งขันในเรื่องของงานนะคะ บางคนก็จะมีรักซ้อน รักซ้อนก็คือ เหมือนกับ มีแฟนเรามีแฟนเขามี สามดาบนี่ แต่ก็ บางครั้งมันก็จะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ชีวิตที่เป็นอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เราอย่าไปคิดว่าอันนี้คือการที่จะต้องมีคนนอกใจเราหรืออะไรอย่างนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เราต้องคิดไปในทางที่ดีคือ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจมันก็สามารถที่จะเป็นตัวนี้ได้นะคะ และต่อไปก็คือพอถึงปลายเดือนนี้จนถึงกลางเดือนหน้านะคะ ชีวิตของทุกคนก็จะมีเงินขึ้นนะคะ ขอให้อยู่บนความสุขนะคะ เนี่ยนะคะ การที่เรามีความทุกข์แล้วเราเครียดหรือว่ามีความทุกข์ไปกับสิ่งที่เราต้องสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ย ยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่ ยายหมออายก็คืออยากบอกว่าตรงนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมองให้เป็นพลังงานบวกนะคะ อย่าไปมองว่าเป็นพลังงานลบนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะ วันนี้ นะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยทุกคนที่เข้ามาดูตรงนี้ก็มีบางคนนะคะ ที่ดวงดีและก็มีบางคนที่ แต่ทุกคนยายหมออายคิดว่าดวงดีทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมองให้เห็นถึงพลังงานบวกนะคะ เราเดี๋ยวแต่ยายหมออายจะขอขยายไพ่อันนี้สักหนึ่งใบนะคะ ว่าเกี่ยวกับอะไร น่าจะไม่เกี่ยว อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ เห็นไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าอาจจะทำงานเยอะหน่อย แล้วก็มีการขัดอกขัดใจในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะยายหมออายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะยายหมออายขอจบ การดู ดวงวันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ